สวัสดีค่ะพี่เซียนแดนใต้
ดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อ๋อเห็นโทรมาก็เลย โทรกลับค่ะพี่ยังไงคะตัวเลขเรามีการเปลี่ยนแปลงเหรอคะหรือว่ายังไง
อ๋อ เดี๋ยวผมสรุปโค้งสุดท้ายให้เลยนะฮะ
เดี๋ยวหนูขอเขียนแป๊บหนึ่งนะคะ
ครับ
โค้งสุดท้ายเลยเนาะวันนี้วันที่10
เดี๋ยวถ้าวัน
13
เดี๋ยวถ้าเกิดวันนู้นเดี๋ยวเขาซื้อกันไม่ทัน
อ๋อกลัวซื้อไม่ทันเนาะพี่
ที่ 13
ครับ
วันนี้วันที่13พอดีเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็มากับเซียนน้อยหรือว่าคนนำโชคสองคนค่ะพี่
อ๋อครับผม
<laughs> เดี๋ยวหนูขอเขียนแป๊บหนึ่งนะคะ
ครับ
เพิ่งขึ้นมาจากสวนเหรอคะเนี่ย
ครับขึ้นมาหาเครื่องดื่มทานหน่อยครับ
<laughs>
ร้อนๆเอา
แล้งยังแล้งอยู่เหรอคะหรือว่าฝนยังตกอีกอยู่
ยังแรงอยู่ครับ
โอ้ทางนี้ตก
ทางนี้ตกเมื่อวานก็พายุเข้าลมแรงมากเลย
ทั้งลมทั้งฝนเลย
ค่ะ
อ่า
ว่ามันดังค่าสิเปิง
ครับ
เดี๋ยวนะคะ ปึ๊บ พี่ทานข้าวหรือว่าว่างอยู่หรือเปล่าคะเนี่ย
อ๋อได้ครับได้อยู่ผมดื่มกาแฟอยู่ครับ
อ๋อ อ๋อดื่มกาแฟ
ครับผม
ค่ะ เดี๋ยวนะ
ตัวเลข
โค้งสุดท้ายกลัวซื้อไม่ทัน
ถ้าตัววิ่งไม่ผิดนะฮะเข้าแน่นอนรอบเนี้ยผมรับประกันเลยครับว่าเข้าแน่นอน
ใช่ไหมคะ เอาไฟล้างตาไปเลยนะพี่เนาะ
ครับ
<laughs> ค่ะ พี่พูดมาเลยก็ได้ค่ะวิ่ง
วิ่งบนนะฮะเดี๋ยวผมให้ไปคู่เลยก็แล้วกันวิ่งบน6/9นะฮะ
6กับ 9
วิ่งบน 6กับ9
ครับผมฟันไปที่เลข6นะฮะ
วันที่6 60หรือเปล่า
มันมันใจหกเนาะ
เดี๋ยวผมให้ตัวรองมันด้วย
หรือว่าจะมาคู่กัน6กับ9เนี่ย
เดี๋ยวผมจับคู่ให้นะฮะ
ค่ะ
เอาทั้งตัวเด่นหลักและก็ตัวเด่นรองเลยนะครับ
ค่ะ
ครับผมเอาเด่นหกก่อนนะมี06
วันนี้มีจับคู่ให้ด้วยเหรอคะ
ครับ
สามตัวก่อนหรือว่าสองตัวครับพี่
เดี๋ยวเอาสองตัวท้ายบนก่อนครับ
ค่ะ
มี06
นี
โอ้สวย่เลย
06
สวยเลยสวยเลย
06 26
26
46
46
4 6
96
นี่แหละ96นี่แหละ
ครับ
96นี่ยังเหมือนเดิมเนาะ
มีไว้แค่นี้ครับ ครับ แล้วก็หลักเก้านะฮะตัวเด่นเด่นรองนะครับ
ค่ะ
มี95
95
97
97
98
98
99
99
ครับ
เป้าอีกแล้วคะ
แล้วก็90นะ
นี่แหละ90อุ้ยตัวงามๆนะคนนั้นเนาะ90ได้ไง
19
19ด้วย
ครับ เดี๋ยวแถมมีอีกตัวนะฮะ39ครับ
แถมอีกหนึ่งตัว
39นี่ซื้องวดที่ 4แล้วเดี๋ยวจะมางวดนี้
จับไปพิจารณาดูนะ ครับ
ตัวรองนี่เยอะกว่าตัวเด่นเนาะพี่เนาะ
ครับผม ถ้าตัดดับออกมันเหลือไม่กี่ชุดนะแต่ว่าผมให้ชุดเต็มมาเลยนะ
สมมติว่าตัด
สมมติตัดพี่จะตัดตัวไหนคะเผื่อ
ผมตัดที่39ครับออกไป1ตัว
ตัดที่39เนาะ
แล้ว ครับแล้วก็ตัด99ออกไปฮะแล้วก็ตัด98ออกด้วย
98
ครับ
ก็จะเหลือ4หางเท่าเดิมเนาะพี่เนาะ
ครับ ที่เหลือเอาหมดนะฮะ
ตอนนั้นพี่ให้95ล่างใช่ไหมคะพี่
ใช่ผมให้95ล่างครับ
ค่ะ
เดี๋ยวในชุด3ตัวบนนะผมจับไว้ที่896ครับชุดหนึ่ง
3ตัวนะคะพี่
ครับ
ลูกก็ตื่นมาออกมาพอดีตัวไหนครับพี่
896ครับ
ปัญญาพาไปขี่รถ
896
ธรรมดาอยู่ไส
แล้วก็อีกหนึ่งชุดนะฮะ196ครับ
196
พาไปขี่รถหาปู
ครับ ให้เด่นๆนะ2ชุดเลยนะ
อ๋อให้ซื้อเท่ากันทั้งสองหางนี้นะพี่เนาะ
ครับ
ขี่รถหาปูเนาะ
เดี๋ยวผมวงกลมตัวเน้น2ตัวก่อนนะฮะ
ค่ะ
ตัวเน้น2ตัวเด่นไปที่96นะ
เด่นที่96
ครับผมแล้วก็ตัวรองนะ
ค่ะลอง
เอาตัวไหนดี
ตัวไหนครับพี่
ตัวรองเอาไปที่19ครับ
ตัวรอง19
ครับ
อันนี้คือในส่วนของบนนะคะ
ครับบนอย่างเดียวครับบนอย่างเดียว
ค่ะ แต่ว่าเลขวิ่งเราไม่พลาดแน่นอน
ครับ ไม่น่าพลาดนะครับ
ค่ะ
ถ้าตัววิ่งไม่พลาด2ตัวเข้าแน่นอนครับ
ค่ะ เหมือนงวด03นะพี่เนาะ30 ตรงๆน่ะ
ใช่ครับ แล้วก็ชุดล่างนะครับชุดล่
ค่ะ ค่ะล่าง
าง9ดังจัดครับผมขอเปลี่ยนตัววิ่งนะทั้ง2ตัวเลย
ค่ะ
ครับเด่น2รองที่8ครับ
เด่น2รอง8
ครับผม
ค่ะ
9ผมว่ามันน่าจะอยู่ข้างบนแล้วล่ะพวกนี้
99น่าจะมาบนเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
หรือว่าจะมา196ก็ไม่รู้
เป็นไปได้สูงนะฮะ2ชุดที่วางไว้
เนาะ ชอบอยู่นะ196หนูชอบมากชอบกว่า896
เด่น2รองที่8นะครับวงกลมไปที่เลข2นะ
ค่ะ
ข้างล่าง
ค่ะ
แล้วก็จับคู่2ตัวล่างนะครับ
ค่ะ
เอาชุดเต็มนะหรือว่า
เอาชุดเต็มก็ได้พี่เผื่อ FC
เอาชุดเต็มเดี๋ยวผมวงกลมให้ดีกว่าเนาะ
ค่ะใช่ใช่เนาะพี่เนาะ
โอเค
ค่ะ
25 26 27
25 26แล้วก็27ค่ะ
28 29 20
28 29แล้วก็20
ครับ แล้วก็ตัวเด่นรองนะครับตัวเด่นรองมี08
ค่ะ
182 1 08 18
มีอะไรนะคะ08แล้วก็18
ครับ08 18
สองหางนะคะพี่
38 48ครับ
38แล้วก็48
วงกลมไปที่20นะฮะ
20
แล้วก็08ครับผม
แล้วก็08
ครับ
สวยสวย
เดี๋ยวผมทวนตัวเลขให้ดูอีกครั้งนะ
ค่ะ
ตัวหลัก2นะหลัก2มี25 26 27 28 29 20
ค่ะ
แล้วก็หลัก8นะฮะ08 18
ค่ะ
38 48 ถูกปะ
ค่ะ
โอเค
พี่เด่นที่08กับ20นะคะ
ครับผม
อ๋อ ของพี่นี่
ถ้าตัววิ่งไม่หลุดนะฮะเข้าแน่นอน
ละ
ผมบอกเลยนะ
อะไรนะคะพี่
ถ้าตัววิ่งไม่หลุดเข้าแน่นอนครับ
เข้าแน่นอนงวดนี้เนาะ
ใช่ครับ
งวดนั้นตอนนั้นที่พี่ให้หนูเนาะ ที่พี่ให้วิ่ง ล่างตอนนั้นเป็น9กับอะไรนะพี่ เป็น9ตัวเดียวเนาะที่
9 ตัวเดียวครับ 9ตัวเดียว
อ๋อที่พี่เด่นแต่ว่าเลขดับเรายังเหมือนเดิมใช่ไหมคะดับ3บนทุกหลักใช่ไหมคะ
ดับ3บนทุกหลักครับข้างล่างเด่นดับที่หลัก8นะครับแต่ว่าผมกันไว้หลัก8อะเพราะว่ามันติดอยู่ที่เลขวิ่งด้วยไง
ดับ8ทุกหลักไหมคะ
ครับดับ8ทุกหลักครับแล้วก็ดับ6ทุกหลักนะฮะ
อ๋อแต่ว่าส่วนจับคู่ล่างพี่ก็มีที่8นะคะ
ครับ กลัวนะเดี๋ยวมันไปชนตัวเด่นไง
อ๋อ
ครับผมเอาไว้ด้วยแต่ว่าให้เน้นที่หลัก2มากกว่า
ค่ะ ให้เน้นที่หลัก2เนาะ
ครับผม
งวดนี้นี่แหละ 29 กับ 20
แล้วก็ผมดับ3หลัก10นะฮะข้างล่าง
ดับ3หลัก10ด้วยนะคะ
ข้างบนดับ2หลัก10ครับ
บนดับ2หลัก10ดับ2หลัก10 ดับสองหลักสิบอ๋อถ้าเราจะซื้อเราก็ต้องซื้อ20เนาะพี่เนาะ
ครับ
ส่วนล่างดับอะไรนะคะพี่ดับสาม
ดับสาม
หลักสิบ
หลักสิบนะฮะหลักสิบเฉพาะหลักสิบนะครับ
ค่ะหลักสิบ อืม โอ้ 38 นี่
หลักสิบบนดับสอง
38นี่ก็มาแรงนะพี่งวดนี้เขาบอก
ใช่ผมว่าน่าจะไม่ได้ครับ
ไม่ได้ใช่ไหม
ถ้ามันมานะก็น่าจะเป็นตัวกลับ
เป็น 83ใช่ไหมคะ
ตัวเนี้ย ใช่ครับน่าจะเป็น83
อ๋อ ดังมากเลยงวดนี้83
ดังมากครับ
ค่ะ
8318ดังเยอะมาก
ดัง
ครับ
96นี่ก็ดังอยู่นะ
96 96ดังด้วยเหรอ
ค่ะ แต่ว่า19นี่ก็ดังนะพี่ที่พี่เน้น หรือเขาจะดูคลิปจากพี่ก็ไม่รู้ทำไมเจ้ามืออั้นเกือบทุกตัวเลย
อืมใช่ใช่
เนาะ ซื้อเลขก็ซื้อยากยากเดี๋ยวนี้
ซื้อยากครับซื้อยาก
หาเราแต่ ค่ะ
ช่วงนี้ซื้อยากมากครับ
หนูว่าอั้นเกือบทุกตัวเลย ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวถ้ามีการเปลี่ยนแปลงยังไงพี่ก็โทรบอกอีกใช่ไหมคะ
น่าจะไม่มีแล้วครับ
อ๋อน่าจะไม่มีละ
อันนี้คือเต็มแล้วครับชุดเต็มแล้วครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ครับเดี๋ยวให้ซื้อกันก่อนเพราะว่าเดี๋ยวถ้าให้วันนู้นซื้อไม่ทันแน่
ตอนนี้เลข อ๋อค่ะ โอเค งั้นก็เวลาก็ได้10 กว่านาทีแล้วงั้นพี่ให้พร FC ก็ได้ค่ะพี่
ก็ฝากซื้อสลากรัฐบาลนะครับคนละใบ ก็พอแล้ว
ค่ะ
หรือว่าสองใบครับครับขอให้มีความสุขในชุดตัวเลขที่ผมวางไว้ให้ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะวันนี้ขอให้รวยยกช่องไปด้วยกันอีกนะพี่เนาะ
ครับผม
ค่ะงั้นก็จะรบกวนพี่เซียนแดนใต้แค่นี้เนาะพี่จะได้ไปทำงานด้วยเนาะ
ครับครับ
ค่ะขอบคุณพี่เซียนแดนใต้มากๆค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ